พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เป็นกษัตริย์มหาราชที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขมรในสมัยโบราณ พระองค์เป็นทั้งนักรบ นักปกครองที่ใช้คุณธรรมนำหน้าการทหาร พระองค์เป็นทั้งสถาปนิกนักก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ ผลงานที่แสดงถึงคุณสมบัติของพระองค์ดังกล่าวคือ อาณาเขตการปกครองที่กว้างใหญ่ไพศาล ปราสาทราชวังที่ใหญ่โตมโหฬาร ถนนหนทาง และอาโรคยสารจำนวนมาก เราทราบเรื่องราวของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 จากศิลาจารึกของพระองค์ที่มีคู่กับมหาปราสาทราชวัง และอาโรคยสารต่างๆ การศึกษาเนื้อหาจากจารึกของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ก็คือการศึกษาประวัติและผลงานในรัชสมัยของพระองค์ พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 กษัตริย์มหาราชองค์สุดท้ายของเขมรโบราณ สมัยพระนคร พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 มหาราชองค์สุดท้ายของอาณาจักรกัมพูชาโบราณ พระองค์ทรงเป็นโอรสของพระเจ้าธรณินทรวรมันที่สองและพระนางจุฑามณี พระราชธิดาของพระเจ้าหัสวรมันที่3กษัตริย์ผู้ครองอาณาจักรเขมร พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 พระองค์ทรงประสูติในราวปีพ.ศ. 1668 พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ทรงทำสงครามที่อาณาจักรจามปาทางตะวันออก ทรงพำนักอยู่ที่เมืองวิชัย หรือบิงดิง ในประเทศเวียดนาม ปัจจุบันด้วยสงครามกินเวลาเนิ่นนาน และระยะทางที่ห่างไกลจากเมืองพระนครทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในราชอาณาจักรเขมร ซึ่งต่อมาได้บานปลาย และมีการแย่งอำนาจจากพระเจ้ายโสวรมันที่สองพระญาติพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 และขุนนางของเมือง จนทำให้อาณาจักรอ่อนแอ เมื่อสงครามเบาบางลง พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์ ทรงบูรณะและสร้างราชธานีใหม่ จากเมืองพระนคร หรือยโสธรปุระเดิม นครธมจึงถูกสร้างซ้อนทับอยู่บนร่องรอยของอดีต พร้อมวางโครงสร้างพื้นฐาน สร้างคูน้ำ กำแพงเมือง ซุ้มประตูขนาดใหญ่ทั้ง 5 ควบคู่ไปกับการสร้างศาสนสถานในพุทธศาสนา นิกายมหายานมากมาย ท่ามกลางศึกสงครามย่อยๆ จากกลุ่มกบฏ พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 สวรรคตเมื่อใด แต่จากการสันนิษฐานคาดว่าอาจจะราวปีพ.ศ. 1762 ทรงมีพระชนมายุ 90 พรรษา โดยอ้างหลักฐานการครองราชย์ของพระองค์ในปีพ.ศ. 1744 เมื่อทรงส่งคณะทูตยังราชสำนักจีน